ไปทีนึง
ลงอยู่ในภวังค์ของหัวใจเธออายเอายากเป็นเอามาก ล็อกก่อน อย่าไปยุ่งอะไรกับพี่นะเลยล็อกไป
ผมไม่ได้ยุ่งกับพี่แต่พี่อย่ามายุ่งกับผมเมื่อกี้
จะเล่นแท้ จะเปิดศึกไม่ใช่
นั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
นั่งอยู่เนี่ย
นี่ เป็นคราวของแอมนั่งไปก่อน
โอเค ได้
พี่แฟนคลับพี่ดิวทุกๆคนด้วยที่สนุกไปด้วยกัน
โอ้ยพี่อย่าเอาป้ายไฟแอมไว้ใต้คางเด็ดขาด
อะไร มันน่ากลัวมากเลยเหรอ
สีมันจะแบบ
ขอลองได้ไหม
เรื่องขอเสนอในท้องเรื่องที่ว่า ผีเต้าหู้ เขาไม่ใช่ผีเต้าหู้ธรรมดาเป็นเต้าหู้แช่น้ำค้างคืนด้วย
หน้าผมมันหื่นขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เปล่าพี่
ลองบ้างไหมพี่ ขอเสนอ
เคนธีรเดช
เอ้ย
มันเป็นข้อดีของคนถือไมค์ไงพูดอะไรก็ได้
ซาลาเปาค้างคืน
ซาลาเปาค้างคืน คิดไม่ออกคิดไม่ทัน กำลังจะคิดว่าจะพูดอะไรต่อดี
พี่ขึ้นมาทำไม พี่ขึ้นมาทำไม
คิดไม่ทันอ้าวพี่ไม่เอาไม่ถึงคิวพี่เหรอ
ยังมีเพลงหนึ่ง
เอาเหรอ
มีเพลงหนึ่ง
แกอ่ะพี่จะร้องแล้วอ่ะ
ใจเย็น
ไม่ถึงพี่เหรอ
คือจะบอกว่าพี่ดิวอะเลือกเพลงไว้ประมาณเป็นตั้งประมาณนี้ อยากร้องมาก ฮะอะไรนะครับ ร้องเพลงละท่อนไหมเขาบอกให้พี่ดิวร้องเพลงละท่อน
จะฟังเป็นลิงโทนนี่เหรอ
อัดเสียงมายังไม่ถึงคิวใจเย็น ขอมอบเพลงนี้
เอาเหรอ เพราะแอมร้องเพราะอ่ะ พี่ น้องเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะเสียงเพราะมากเลยอ่ะ
กำลังรอฟังอยู่จะมีอะไรตกท้ายหรือเปล่า
นะ ไม่มีอันนี้พี่ชมจากใจจริงๆจริงๆของพี่
ขอกราบครับ แหมพี่ดิวก็ใช่ย่อยเหอะ
ทำไมขนาดนี้
ถ้าพี่จะพันขนาดนี้เดี๋ยวช่วยพันรอบตัวไหม
โอเคพี่อยากร้องเพลงที่แอมเคยร้องของพี่แอมเคยร้องเพลงของพี่อะไรบ้าง กลัวความมืด
รอความมืด
กลัวความมืด
เพราะตอนนี้ก็ค่อนข้างมืด มีป้ายไฟส่องแสงให้ใบหน้า ฮะ
ป่าพี่คุยกับข้างหลังเขาอยู่ไม่ได้คุยกับเรา
เอาละเอาละ นึกว่าคุยกับแอม
ไม่ใช่
วีคนั้น
วีคนั้น
เฮ้ยวีคนั้น ได้100 เสียงเป็นอันดับหนึ่งด้วย
เห็นไหมล่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะเพลงพี่ดิวไง
เพราะเพลงของพี่ แอมควรสำนึกไว้นะ
ครับผมจะจำไว้ครับ
แอมควรจดจำไว้
ครับผมครับ
อะไรของแกวะ
คือจดจำไว้ไงพี่
แอมควรจดจำไว้พี่จะให้เกียรติน้องร้องก่อน
พี่จะให้เกียรติ
พี่จะให้เกียรติน้องร้องก่อน
ให้เกียรติน้องๆก่อน
ได้
ได้ เพลงมาเลยไหม
ไม่เอาได้ป่ะไม่เอาหางเครื่องได้ป่ะ
ไล่เขาไปเฉยเลยอ่ะ
ฉันเห็นเรื่องราวทุกตอน เธอนั้น มันเฝ้าคอย ย้อนมาทำร้าย
เปิดไฟทุกดวงไว้ แต่คง หัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ไหนไม่ชอบที่เป็นอย่างนี้
กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ อ่อนแอทุกนาที
ไม่รู้อีกกี่ปีต้องฝืนอย่างนี้ ช่วยฉัน
อยากรู้สึกดี
ช่วยฉันที กลับมา ได้ไหม
ทุกวินาทีที่เดิน จะรู้ไหมใคร อ้างว้างเหลือเกิน นอนหลับไม่ไหว
ทุกครั้งก็ยัง ไม่ชิน หวังให้เธอได้ยินเสียง หัวใจสลาย
เปิดไฟทุกดวงไว้ แต่คง หัวใจไม่ได้ ความเข้มแข็งอยู่ไหนไม่ชอบที่เป็นแบบนี้
กลัวความมืดทุกครั้งไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ
อ่อนแอทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึกดี ช่วยฉันสักที กลับมาได้ไหม ไม่กล้าหลับตา นับตั้งแต่เธอ ทุกนาที ไม่รู้อีกกี่คืนต้องฝืนอย่างนี้ อยากรู้สึกดี ช่วยฉันสักที กลับมา ได้ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับเมื่อกี้เกิดภาพจำมันเป็นภาพจำที่ว่า เมื่อกี้ที่เห็นอยู่นะ
พี่เล่นแอมอีกแล้วนะครับ
เออเออเออเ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 อไปนั่งไปหมดหน้าที่กันแล้วไป
แฟนคลับพี่ดิวช่วยแอมด้วยนะ
ถ้าผมไม่รักผมไม่แซวขนาดนี้ เราไม่ต้องรักเขาเหรอ
เออไม่ต้องรักพี่ไปละ
แล้ว
นั่งแล้วนะ
นี่เก้าอี้หายไป